แปลอะไรมานะอ๋อ Special Star Force บักมันเนี่ย ยังไม่มีใครเข้ามาเลย เอ่อ เวลาน้อยซะด้วย เริ่ม เอาตั้งไว้เริ่มแปด สองทุ่มสี่สิบห้า ก็สี่ห้าแล้วนี่หว่า ยังยังไม่มีหน้าม้าเข้ามา <laughs> เดี๋ยวนะ หน้าม้า number one เล่นทอมแคนซี่ Division สองเหรอ เสียงเข้าปะวะเสียง เปิดไมค์อยู่ปะเนี่ย เปิดแล้ว โอเคเราไปเลยแล้วกันสำหรับใครที่ย้อนดูจะได้ไม่ต้องรอนาน กดทีละหนึ่ง เอ๊ะ มีสิบเจ็ดใบเลยเหรอวะ อ่า อ่ะ ขาว
はいは
ไอ้ไงโอ้โหอะไรโย
ーい。ですよ。未熟者。
ไอ้ไง อ้าว ทองออกแล้วเสียตัวห้าดาวหรือเปล่า ห้าดาวหน้าตู้ไหมเอ่ย รึม
カフカに何の用？ちょっと、
ก็
こんな大勢の前で言っちゃだ。
ก็หน้าตู้แต่ไม่ใช่หน้าตู้ที่กูต้องการใช่ไหม ไอเชี่ยหน้าตู้จริงด้วยแต่ไม่เป็นหน้าตู้ตัวเก่า ไปแล้วสองโร กดทีละโลเล่นๆรอคนไปก่อนนะ ไม่ใช่เล่นๆหรอกมันต้องเคลียร์ทิ้งก่อน อุ้ย ห่วงขนาดนี้
はじめまして、ドクター。プレゼントにこれをどうぞ。僕の集めた鉱物が入った標本ケースで、点。
อืมขาว
医師見習いのハイビスカスです。みんなからはハイビスって呼ばれてます。今日からドクターとロドスの皆さんのけん
ไอ้ขาวอีกแล้ว
私初めてこんな大きな移動施設に来たんで、ちょっと興奮気味です。
อื
医師見習いのアンセルです。外科のアシスタントを担当します。
ม เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมไม่กด สิบไปเลยวะเอ้ยอ๋อสิบมันไปโดนตั๋วสิบนี่หว่า
よろしくお願いいたします。
ในเมื่อสิบมันไปโดนตั๋วสิบเราเรากดทีละหนึ่งก่อนถูกแล้ว โอ้โห
お客様、
โอเคสมัคร
私に最高の笑顔を見せてくれませんか？こ
เออ เออไม่หลุดห้าดาว และเป็นห้าดาวตัวหน้าตู้หรือไม่
赤冬、武士だ。
หลุดไปไหนวะนะ
最強というやつだ。
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตู้นี้เลย
この刀が極まる。
ไอ้เชี่ย เอือขาวเลย
えっと、メ、メランサです。この刃、あなたのために震わせて。
อืม
よっ、人を見る目があるな、ボス。世界で一番強い地下剣闘士とは、あたいのことさ。
อืม
ラバ、術師だ。
เออว่ะ ลืมส่งกันบ้านนี่ว่ะ
暇でしょうがなかったから、
โอ้
なんとなくここに来た。
敬礼。ボリバル国民警備隊教官ドーベルマンだ。
อนุญาต
早速だが単刀直入に行こう。まずは訓練が
แป๊บหนึ่ง เดือนนี้เดือนอะไรนะ มิถุนาใช่ไหม แล้ว โอเค อะไรเนี่ย โอ้ โพสวอลไม่ได้เข้าไปนานแล้ว เอ๊ะ ห่วงอีกแล้ว
医療オペレーターのススーロです。ドクターは各方面に精通していて、オペレーターたちの 指導者って聞いたけど。
Hello Thanks man <laughs> เอา
えっと。
เออ มีต่างชาติมาดูด้วยอะไรกันครับเนี่ย อู้
こんちは。私初めてこんな大きな移動施設に来たんで、ちょっと興奮気味です。あの、
อืม
薬草師のミルラと言います。
หกดาวยังไม่ออกเลยนะครับ
このコードネームはケルシー先
行動予備隊エーシックスの隊長オーキッドよ。ドクターというのは
โอเค อีกสามจะได้ยี่สิบโล กดไว้ก่อน
アーススピリット、地質学者兼術師オペレーターとして着任させていただくわ。規定。
今日からお世話になります。術師の
อืม
スチュワードです。
どうも。私はメテオ。森の弓使いよ。
โอเค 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 let's go ไม่ตรงเลยสักตัว โอ้โห Holy shit โอ้โอเค สวัสดีครับโจจ้า วันนี้เรามีต่างชาติมาดูด้วย งงๆ เฮ้ย เฮ้ย
こんにちは、ドクター。コデンコです。お時間があったら。
อะไรกันครับเนี่ย
行動予備隊エーシックスの
โจจ้ามาปุ๊บ เดี๋ยวโจจ้ามาปุ๊บมาเลยเหรอ
ポポクールです。あの、エーシックスの。
バニラと申します。訓練生としてここで勉強させていただきます。
เฟกอไม่รู้
ドクター、今後は
เลียวแหละเลียวแหละ
今日からお世話になります。術師のスチュワードで。
デーゲンブレイカーよ。これはコードネームだって？本名だと思ってくれて構わないわ。
Yes! Hey, it's okay, it's okay.
契約書は見せてもらったけど、私の仕事は護衛対象が変わった以外。
Hey, but it is done. <laughs> Okay, not bad. Wait, what? Nani? โมดู Thank you, thank you, thanks man. อ่า โอ้ potential อ่ะดูผลผลประกอบการไปก่อน เอ๊ะ อันนี้ อ๋อ รอบนี้เป็นสาย เมกเมก เมกแคสเตอร์ ได้ไอ้นี่เหรอ มัน มันมี ไม่มีว่ะ เรียงตามโมดูลไม่มี แต่คงไม่ต้องใช้ โอ้งี้ต้องข้ามไปทำ โอ้ read read ก็ด้วยเหรอ ได้โมดูลเพิ่มอีกแล้ว เดี๋ยวตะกี้โดนไปกี่โลนะ อันนี้ Paradox ไปหกฮะ เดี๋ยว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  เออ สักโดอิสแกม เอ่อตะกี้จะดูอะไรว่ามืนไปหมดละ เอาตะกี้กี่โลอ่ะ ย้อนไปดูได้ไหมเนี่ย กี่โลวะ ห้าสิบหก เออ ดูตรงไหน นี่สมองอยู่ทำงานเลยเล่นมุกอะไรกันนี่ครับ ไอ้ก่อนกดมันตรงไหนวะ ไม่ใช่ตรงนี้ ก่อนกด หกสิบโล หกสิบโลออก อ่าเดี๋ยวเพิ่งจะย้อนดูครับหาตะกี้หาไม่เจอ หกสิบโลออกแล้วโอเค ถือว่ารอดแล้วยังอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่ เออ หายไปนาน เอ๊ะ ก็ ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> จบตรงนี้แล้วเฮ้ยมันมันจบเร็วจังอะ ไม่กี่นาทีเองเนี่ย สิบหกนาที แต่จบแล้ว ก็โอเคแหละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าไลฟ์นี้ก็ลาไปเท่านี้แล้วมั้ง ซี ซี ล่าสุดได้เท่าไหร่ ซี ซี ล่าสุด ผมไม่ได้ดันนะดิ ผมเอาแค่แบบผ่านเก็บไอ้ quest ปุ๊บ พอจบเลิก ไม่เล่นต่อแล้ว <laughs> ขี้เกียจเหนื่อยมาก จะมาฮะ damage โอเค it's done. Let's go. I'm go got to go. Thank you thank you for uh, watching. อะไรกันวะนะอ่าคุณนายคุณนายบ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 ายไปแล้ว เดี๋ยวไปที่จะไปไลฟ์เกมอีกเกมนึงต่อจะไปเล่น Maple Story เดี๋ยวค่อยมาขึ้นไลฟ์ใหม่ ถ้าจะดูก็ตามมาได้ เชิญครับ